ตามที่มีภาพปรากฏ ทางสื่อสังคมออนไลน์ ว่ามีผู้เสียชีวิตจากเชื้อโควิด -19 นอนเรียงราย ไร้การดูแลจากภาครัฐ ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้ว ภาพเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย แต่มีผู้นำมาโพสต์ประกอบข้อความ ทำให้สังคมเข้าใจได้ว่าเป็นภาพที่เกิดขึ้นในประเทศ เรื่องนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน และดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่ผลิตและต้นทางการส่งต่อภาพดังกล่าว ขอเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าการโพสต์การแชร์ภาพดังกล่าว นอกจากจะทำให้เกิดการตื่นตระหนกหวาดกลัวแล้ว ยังเป็นความผิดตามกฎหมาย
ประชาชนที่ไม่อยากตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอม มาร่วมกันเป็นสมาชิกศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมกระทรวง DS ผ่าน 4 ช่องทางได้แก่ เว็บไซต์ www.antifakenewscenter.com Facebook Anti Fake News Center Twitter @AFNCThailand Line @AntiFakeNewsCenter และสายด่วน 1111 ต่อ 87 มาร่วมกันต่อต้านข่าวปลอมกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย